โอ้ยผมบินพี่ชายผมบิน
บอล บอลมันขึ้นไปได้ยังไง
ผมบินพี่ชาย
มันขึ้นไปได้ยังไง
ผมบิน
เอาเลยครับผมหลังจากที่ผมลงคลิปไปแล้วบอกว่าขอให้ทุกคนสร้าง map Free Fire มาให้หน่อยปรากฏว่ามีคนสร้าง map ให้อย่างไวครับผมวัยรุ่น FF ปลอมนะครับผมชื่อด่านนะฮะเมมาสไทยแท้เลยด่านนี้เป็นด่านของคนไทยสร้างนะครับผมมาเพิ่งสร้างเสร็จเองนะครับผมน้องเขาส่งมาให้ในแฟนเพจนะครับผมพี่ไปเล่นด่านนี้หน่อยนะครับผมโอเคซึ่งด่านเพิ่งเสร็จวันที่22นี้เองนะครับผมซึ่งวันนี้ผมอัดคลิปวันที่24ก็ด่านเพิ่งเสร็จ2วันเท่านั้นนะครับผมแม่สร้างไวเทว่าคุณผู้ชม description บอก map นี้ไม่ได้ทำจริงจังนะครับไม่ต้องซีเรียสงั้นแปลว่าเล่นเอาขำเอาสนุกได้นะครับผมแล้วก็ AWM อาจจะ bug มุมกล้องซูมบางครั้งนะครับผมโอเคมี game pass ด้วยนะครับผม game pass AK มังกรฟ้านะครับผมถ้า game pass ไม่ทำงานก็ให้ออกเกมเข้าใหม่มามี game pass แบบนี้ก็คงต้องจัดสินะครับผมโอ้โห75 Robux เลยเหรอ <coughs> ก็ได้มาเดี๋ยวเราทำการซื้อเลยแล้วกันนะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ map นี้ไว้ให้แล้วกันถ้าเกิดใครที่อยากจะเล่นนะครับผมใต้ description เนาะไปเดี๋ยวเราไปทำการรีวิว map นี้กันเลยนะครับผม let's go เฮ้ย create นะครับผมหน้าล็อบบี้ก็เอาเลยเหรอนี่เป็นการตกแต่งหน้าล็อบบี้ให้เหมือน Free Fire นะผมบอกเลยว่าสร้างสรรค์ดีสร้างสรรค์ดีผู้ชม แม่แต่ว่ากดอะไรไม่ได้เลยนะครับผมฮะไปเริ่มเกมเลยแล้วกันนะครับผมเฮ้ยแต่ว่าตัว map ตัวนี้จะเป็นรุ่นของ demo นะครับผมเขาบอกว่าขณะนี้หน้าต่างเมนูบางอย่างไม่สามารถใช้ได้ตอนนี้เป็นแค่ตัวทดสอบงั้นแปลว่าอาจจะมีตัวแบบสมบูรณ์อาจจะมาในเร็วนี้หรือเปล่านะครับผมแม่เราเล่นตัว demo ไปก่อนแล้วกันจะได้ดูว่ามี bug มีอะไรตรงไหนบ้างนะครับผมโอเคอยู่ในเครื่องบินแล้วนะครับผมตอนนี้ฮะไปเดี๋ยวผมหาน้องชายผมก่อนด้วยกันนะครับผม น้องชายมาครับผมตอนนี้ผมอยู่กับ กิโลปอนนะครับผมฮะปั
ครับพี่ชาย
กฟิตป๊อปใช่ไหมน้องชาย
<laughs> ได้วะ
เฮ้ยปอนปืนมาจากน้องชายสกายอย่างสวยเอามาจากไหนเนี่ย
เจ็บแล้ว ดูดิมีสายฟ้าด้วยเก็บบนพื้น
เอ้ยยันลูสกิเรเจน กูก็มีปอนสกาเป็นไงเพิ่งเก็บเมื่อกี้เหมือนกัน
นี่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 เอาพี่
เว้ย
ดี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 
เอาว่ะ
ดี AW ดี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 
อุ้ย AWM ยังสวย AWM Booyah นะครับผมบอกเลยแล้วก็มีท่าปักธงเลยนะครับผมปอนรู้ปะ Free Fire ท่าปักธงเนี่ยประมาณ 30,000 40,000 บาทเลยนะเว้ย
แพงเกิน
แน่นอนแต่ผมว่านี่สวยกว่า Free Fire เนาะใช่ไหมปอนใช่ไหมปอนใช่ไหมปอนใช่ไหม
ภาพมันชัดนะอู้ อ๋อ
ได้ไหม
ระหว่างหลังกันเองแล้วพี่ชาย
มาปอนโดดมา โดดมาพี่รอตรงนี้ซึ่งนี่จะเป็น airdrop นะครับผมฮะกล่อง airdrop สมัย Booyah เลย นี่มี snipe ด้วยนะครับผม snipe Booyah เนาะ snipe นี่คือโคตร OP นะครับผมแล้วเดียวคือร่วงเลยน้องชายอยู่ไหนเนี่ย
อยู่บนเครื่อง
ลงมาสิ
ผมกำลังหอบพี่ดูร่มผม
เฮ้ยเฮ้ยหนีไปไหน
พี่ดู พี่ดูร่มผมมี skin ไหมพี่
เฮ้ย ซึ่ง scope snipe ยังมี bug อยู่นะผมอาจจะไม่เห็นเป็นเป้าเนาะ ซึ่งเราต้องใช้สัญญาณในการยิงนะครับผมฮะแบบนี้ฮะแบบนี้ แบบนี้ฮะ
เขาเรียกว่าสเต็ปจุ๊บพี่
แบบนี้ฮะ
ตัว
เอ้ยตายไปซะ <laughs> ปอนไหล <laughs> ไหลตาย
คน
<laughs> เสื้อศพไหลเลย
คนตกเขา
ผมบอกเลยนะผมว่าสไนเกมนี้คือโหดมากฮะนัดเดียวตายเลย
ยิงโดน
โหดข้างๆฮะ มาผมสำรวจแมปกันเลยครับผม นี่จะเป็น บ้านพีคนะครับผมฮะเราสามารถขึ้นได้เลยนะผม <laughs> ไม่ต้องกระโดดปอนดู
เฮ้ย เฮ้ยเอาวะ
ปอนดู
เอาวะ
ปอนดูไม่ต้องกระโดดเลยขึ้นได้เลย เข้ามาข้างในนะผมอาจจะมืดหน่อยแต่ว่าข้างในคือเหมือนอยู่ครับผมเหมือนบ้านกลางของพีคเลยนะครับผมฮะไม่ใช่บ้านกลางสิบ้านรั่วเนาะ
อุ้ยชอบอ่ะ
ขึ้นได้ปะเนี่ยข้างบนข้างบนก็ขึ้นได้นะครับผม
โอ้ผมบักพี่ชายบักอยู่ชั้นสอง
เฮ้ย ผมบ้าตรงไหนเนี่ย ตายไปซะ ไปเกิดใหม่ซะ
เอา
มาปอนมา
เดี๋ยวผมทำการโดดร่มแป๊บพี่ชาย
เฮ้ย จัดมา พี่ไม่เห็นน้องชายเลยโดดจังเนี่ย
พี่ดูร่มผมนะร่มแรเขาเรียกว่าแรแบบดำล้วน
แน่แน่แน่ แน่จัดไป
มานี่
โดดมา
พี่ดูนะเติมเท่าไหร่ก็ไม่พอ
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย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 กระสุนเฉียวหัว
เฮ้ยไม่โดน
หวาปุ๊บเนี่ย <laughs> แมวแล้วแมวแล้วช้าไม่ทันใจ
มาปอนมาดูไอวอลมาปอน เรามาดูไอวอลกันนะผมไอวอลคือ สวยนะปอนสวยไหมไอวอลลองจ่อดิจ่อได้ปะ
เอ้ยไม่ได้อะไม่ได้อะพี่ชายมันแข็งแรงเกินไป
ปอนยิง ปอนยิง เฮ้ย ไอวอลอย่างแข็งเลยต้องใช้ เราจะไปลงเมืองข้างล่างกันนะครับผมอะไปน่าจะเป็นบิมาซากิปะ
ไปเลยพี่ชายอุ้ยมัน
บิมาปะคุณผู้ชม น่าจะบิมานะครับผมไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าเราไปดูกันนะครับผม
บอฮู้จัก
เพราะเป็นบ้านเรียงๆกันนะครับผม ไป ไปโซบิมากันนะผม ไม่น่าใช่บิมาวะ
ใช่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 
เฮ้ยตรงนี้มัน
อุ้ย
ฟูจิโนะป่ะวะตรงนี้จะเป็นปั๊มน้ำมันนะครับผมอะใช่ไหม
พี่ชาย
เฮ้ยมีซองด้วยปอน
ดูสกินผมไม่ต้องเติมเลย
เฮ้ย ปอนดู skin พี่ลูกซองนี้ถ้าเกิดเติมคือสุ่ม 3,000 4,000 เพชรได้
เฮ้ย โคตรอ่ะโอ้ย
บอกเลยแต่ว่าอันนี้กูได้ฟรีว่ะ
ชอบออร่ามัน
แม่เท่จัดนะครับผมไปตามพี่มาเราจะไป
ชอบอ่ะ
หอนาฬิกากันต่อนะตามมามึงวิ่งช้าจังวะปอน
มันไม่วิ่งพี่ชายมันไม่วิ่ง
เฮ้ย ไม่มีรถให้เลยนะครับผมถ้าเกิดคนสร้างดูอยู่ครับผม สร้างรถมาสักคันเดี๋ยวผมแมปถ้าแมปจะใหญ่ขนาดนี้นะ ควรจะมีรถจริงๆนะอุ้ย
พี่
M79 M79
พี่พี่ลองกดโอ้ยระเบิดพี่เล่น
เอ้ย M79 ตกใจ เฮ้ยปอนเราถึงหอนาฬิกาแล้ว
อุ้ยเหมือนเป๊ะเลยดูดิ
มึงเคยเล่นเหรอ มึงรู้ได้ไงมึงเหมือนเนี่ย
ไม่เคยพูดไปเรื่อย
มึงเนี่ยนะ มาเดี๋ยวผมจะดูให้ว่าเหมือนจริงหรือเปล่านะครับผมอะ เฮ้ยปอน โคตรเหมือนเลย
พี่ชายเราจะกระโดดขึ้นหอนาฬิกาได้หรือไม่
<laughs> กระโดดได้มั้งเราไปดูไปเดี๋ยวลองขึ้น คุณผู้ชมผมว่าเหมือนอยู่นะ แต่ว่า บางบ้านบางอะไรมันก็ยังเข้าไม่ได้เลยอย่างก็คือบ้านตรงนี้มีด้วยเหรอวะตรงหอนาฬิกาเนี่ย อาจจะต้องตัดไปเนาะตอนแรกมี2ห้องตรงนี้นะครับผมอะแต่เอ้ยปอน กูลอยได้
นี่ไงพี่ชาย
พี่บินได้ <laughs> กูลอยได้เฉยเลยเฮ้ย
เรามัน GM ของเซิร์ฟเรา GM ของเซิร์ฟพี่ชายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปอนพี่บินได้พี่ GM เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นได้ปอนขึ้นได้เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันขึ้นไม่ได้ขึ้นได้แค่นั้นแหละปอนขึ้นไปปอนขึ้นไป อีกนิดนึงอีกนิดนึงเฮ้ยเกือบถึง <laughs> เกือบถึงเลย
ผมกำลังพยายามอยู่พี่ชาย
เฮ้ย ไปเสียเวลาไปปอนไปเราไปที่อื่นต่อไปโรงงานต่อนะครับผมไป ถ้าเกิดถัดจากหอนาฬิกาก็เป็นโรงงานข้างหน้านะครับผมอ่ะโอเคไปเราไปดูโรงงานต่อเลยไปปอนมาแล้วเข้าไปในโรงงานไม่ได้ผู้ชมโอ้เสียดายมากเลยปอนเข้าไปได้ปะ <laughs> ปอน <laughs> ปอนมันขึ้นไปได้ยังไงมันขึ้นไปได้ยังไง
โอ้ยผมบินพี่ชายผมบิน ผมบินพี่ชาย ผมบิน
<laughs> อะไรวะ
พี่ชาย
มึงขึ้นไปยังไง
พี่ชายผมบิน
เฮ้ย ปอนสุดยอดน้องชาย
ผมบินพี่ชาย แรงดันปืนมันสูงพี่ชาย้
โอ ยแรงดันปืน เฮ้ยทำไมกูขึ้นไม่ได้วะ
ตรงนี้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 
ทำไมกูขึ้นไม่ได้อ่ะ ใช่เหรอ เฮ้ย แรงดันปืนมันสูงขนาดนั้นเหรอปอนอ้าว ปอนกูจมดิน <laughs> ปอนช่วยกูด้วยกูจมดิน
พี่ชายจะ
อย่า
พี่ชายใช้โปรเหรอ่พี่ชาย
ไม กูใช้โป กูโดนโป ช่วยกูด้วย
พี่ชาย
จมดิน
ผมยิงพี่ชายไป
เฮ้ย
พี่ชายดูนะผมจะเล็งสไนให้พี่ดู
เฮ้ยไม่โดน เอามาเดมาเด
โอ้
ตายไปซะตายไปซะ
เอาทำไมกูตายเอง
<laughs> กูยิงแม่นไงล่ะปอน
อุตส่าห์ดีใจภาพเมื่อกี้นึกว่าฆ่าได้
ยิงแม่นไงล่ะ ปอนไปหยิบสกาไปปอนไปจะไปโดนสกากันไป
สกาในที่มันเต้นมาพี่
อาม่าไม่ให้สกาไงปอน อาม่าไม่ให้สกานะเกิดทันว่าปอน ทำยังไงอาม่าไม่ให้สกาไงล่ะปอน
ทำยังไงอาม่าไม่ให้สกา ทำยังไงอาม่าไม่ให้สกา
มันบอกถึงอายุเลยนะพี่ชาย
<laughs> มึงเกิดทันดิเลย
เราก็อายุค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเนาะ
เฮ้ยปอนไปไหนกูอยู่เนี่ยปอนทางนี้
ผมต้องการที่จะอยู่คนละฝั่งกับพี่ชาย
เฮ้ยมันมีที่ดวลตรงนี้โอเคอะตรงนี้จะเป็นที่ดวลปืนนะครับผมอะถึงแล้วปอนมา เราจะมาดวลสกาตรงนี้มาปอนมา ไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วน้องชายพร้อมยัง
เราจะไป ผมเลยพี่ชาย
มาหากพร้อมแล้ว1 2 3เริ่มอุ้ย
เปิดก่อนได้เปรียบครับเปิดก่อนได้เปรียบ
เฮ้ย มาดิ สกานะน้องชาย
ทำอะไรพี่ชาย
เฮ้ยมาดิ ตึงตึงตึงโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูตาย กูตาย
อุ้ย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 ปั๊มยาเปล่า
เฮ้ยจะตาย
ปั๊มยาเปล่าปั๊มยาเปล่า
กูนอนอยู่ปอน ลุกไงวะปอน ปอนปอน ปอน
เทคนิคส่วนตัวพี่
เ
ผมอยู่นี่พี่ชายอุ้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 ย
อ้ย เอ้ยวัดเหรอ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จะวัดเหรอ มาดิ
อุ้ยหัวแตกนะพี่ชายผมบอกก่อนส
มาดิ มาดิ จัดมาโอ้ย ตึง
เออ
เฮ้ย
ไม่ตึงแต่ ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้เล่นตึงแต่ผมดึงเอง
เอ้ย เอาว่า
ของ
ปกติเล่น RV ไม่ใช่เหรอ
ของมันมาวะ
อย่าบอกนะว่ามึงฝึกจากเทพเอลสุ เล่นเอลสุบ่อยใช่ไหมมึงอ่ะ
ผมนี่ติดอันดับ top 10 เอลสู่ประเทศไทยเลยนะ
เฮ้ย
ผมให้พี่เก็บปืนก่อนเลยพี่ชาย
เอาว่ะ ได้ มาดิ
เอ้ยเก็บปุ๊บยิง
มาดิมาดิมาดิโอ้
ยิงเลยอ่ะเราอ่ะยิงเลย
อะไรวะแม่นจังไว้ปอน
ยิงเลยอ่ะเราอ่ะ
ไม่ได้ไปไหนก็อยู่หลังไอดอปนี่แหละ
ใช่เปล่าเราอ่ะ
ใช่ดีพี่จะโกรธทำไมน้องชาย
ไม่มีนะ
กูอยู่หลังไอดอปเนี่ย
เอาแล้วซุ่มยิงกูแล้วอุ้ยซุ่มยิงกูแล้ว
เอ้ยตายไปซะ ตายไป
ทุกคนครับ
ซ้ำศพซ้ำศพ
เขาแคสมานานแล้ว แคสมานานแล้ว
ยูสุอย่าคิดว่าจะรอดอย่าคิดว่าจะรอด
แคสมานานแล้วไอ้พวก แคส
โอ้ย
โอ้
ตายคู่
สลับกัน
<laughs> ตายคู่เฉยเลย
โอ้โหผมปีนต้นไม้ได้ด้วยวะ
เอ้ย
อุ้ยเฮ้ยโอ้โหพี่ทำร้ายคนที่ไม่มีทางสู้อันนี้ผมไม่มีอาวุธในมือนะ โอ้โหเกินเพื่อชัยชนะทำได้ทุกอย่าง
เอ้ยตายไปซะ <laughs> จบไหลเลย <laughs> จบ ตายไปซะ
ผมเป็ด
ไอ้ปอนเอานะครับผมสำหรับการรีวิวในส่วนของ Free Fire ปลอมก็เป็นประมาณนี้นะครับผมฮะบอกเลยครับผมว่าผมยังหา AK Flaming Drago ไม่เจอเลย <laughs> โคตรเซ็ง กูซื้อ Robux มากูก็ไม่ได้รีเกมก็ไม่ได้ เพื่อจะเอา AK มังกรฟ้าแม่งไม่ได้
รอมันหน่อยของมันแรง
อ๋อ bye bye ฮะ bye bye ปอน bye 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 ครับผม
กู ขี้โกง
<laughs>